สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้ามาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้าวันนี้ปรับตัวขึ้นแรงทุบสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่นับตั้งแต่มีการประกาศราคาทองในประเทศที่บริเวณ สี่หมื่นสองพัน บาทต่อบาททองคำโดยทองในประเทศได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของเงินบาทณเวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ Gold Spot เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยแปดสิบแปดจุดสองสี่ ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งศูนย์หกจุดหนึ่งห้าเจ็ด จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ สามสิบหกจุดแปดหกเจ็ด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ทองคำยังคงได้รับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดทั้งในตะวันออกกลาง และระหว่างอิสราเอลและอิหร่านล่าสุดอิสราเอลส่งสัญญาณว่าจะโจมตีอิหร่านเพื่อตอบโต้ต่อการที่อิหร่านใช้โดรนและขีปนาวุธโจมตีดินแดนอิสราเอลเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแม้สหรัฐและชาติพันธมิตรเรียกร้องให้อิสราเอลนะคะหลีกเลี่ยงการโจมตีเพื่อไม่ให้สถานการณ์ขยายเป็นวงกว้างและแรงซื้อทองคำอย่างแข็งแกร่งของธนาคารกลางทั่วโลกท่ามกลางความกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยยาวนานกว่าที่คาดการไว้เนื่องจากเงินเฟ้อสหรัฐยังอยู่ในระดับสูงและข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐยังคงแข็งแกร่งสำหรับวันนี้นะคะไม่มีรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามแนะนำติดตามการแสดงความเห็นของกรรมการเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ช่วงเวลาในการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดหลังประธานเฟดออกมาส่งสัญญาณว่าเฟดอาจใช้เวลานานกว่าที่คาดไว้ในการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยหลังตัวเลขเงินเฟ้อออกมาสูงเกินคาดราคาทองคำเคลื่อนไหวไซด์เวย์ทิศทางขาขึ้นระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์และ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ สองพันสามร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์และ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ด้านทองไทยมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทแนวต้านอยู่ที่บริเวณ สี่หมื่นสองพัน บาทการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำ สิบสี่ ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ สิบสี่ ปรับลดลงมา ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ สองร้อย บาท
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ